สวัสดีครับนิคมออนทัวร์นะครับวันนี้ผมอยู่ที่วัด ป่าเค็ง โนนยางแมวนะครับตำบลตะโกนอำเภอเมืองจันทร์ศรีสะเกษวันนี้มีทั้งหมอลำและก็หนังกลางแปลงครับเดี๋ยวให้เบิ่งบรรยากาศภายในงานนะครับเนาะมาเบิ่งเจริญการช่างภาพยนตร์ครับเบิ่งไฟประดับหน้าวัดนะครับ โป้นครับสวยงามเลยครับนี่ แต่ว่าเพิ่นแอมสังกะสีมื้อนี้น่าสิเป็นเรื่องความ รักษาความปลอดภัยบ่ครับบ่แน่ใจเนาะแต่ว่า เบิ่งไอ้ไฟประดับเข้ามาในถนนนะครับนี่เป็นหลายกิโลเลยครับผู้ผู้หุ่นไฟครับ สวยงามนะครับคืองานใหญ่ของวัดเลยนะครับเอาไปเบิ่งบรรยากาศหนังกลางแปลงตะเฮาครับผม โอ้เสียงเวทีว่ายาวๆอยู่พุ่นโอ้คักขนาดเลยครับ
ครับบรรยากาศงานนะครับเนาะไฟประดับสวยงามนะครับนี่คือเวทีนะครับหมอลำนะครับ ข้าง ขวาก็คือ หนังนะครับจอหนังเจริญการช่างภาพยนตร์นะครับมาฉายเป็นคืนที่สามนะครับวันนี้ อ่ามื้อนี้มี หนังกับหมอลำครับปะทะกันเลยครับในงานวัดนะครับเดี๋ยวเบิ่งบรรยากาศ หนังกลางแปลงครับไปเบิ่งหนังกันครับอันนี้
เบิ่งเบิ่งไปบันไดก็งามเดละเอาเบิ่งเอาเบิ่งไปบันไดก็งามเดละกระหม่อมบันไดกันนะก็ชนะใจบอกแต่ควรปะโอนเบิ่งติของสูสีดิงดอก เอาลองเบิ่งติของสูสีดิงดอกลองมาข้ามบองรับรองไม่ชอกช้ำเฮ้ย เนียงเนียงเอ้ยบองบอกเคยหูจัก เอาเนียงจะเนียงเอ้ยบองบอกเคยหูจักบันเคยปะโอนอยากทักอยากอ่อนราดมาจังยามเนียงเดินเอวองชายต้องลงเพลือพำ ยามเดินนอเอวองชายต้องลงเพลือพำคนหน้าตาจำมับก็ขออ่อนมาจำ ได้บอก ขอบคุณครับ ย่า งามเกินคนคนเอกคนภายนอกเนี่ยงามนอกเกินคนคนเอกคนภายนอกโอนหน้าตาปอล้อล้อสุดเหลือจะทนของยานโอนบ่ได้มือสะไปลายหน ยานโอนบ่ได้มือสะไปลายหนอย่ากอดเดนหน้ามน ขอกอดแน่ ขอบายแน่
ทุกวินาทีที่เธอยิ้มให้คนอื่นหัวใจฉันมันสะอื้นแต่ต้องยืนข้างเธอสมบทบาทเป็นที่พักเวลาที่เธอเหนื่อยล้าและฉันน่ะมีค่าในสายตาแค่ไหน เหลือใจฉัน ไหม ในฐานะของคนที่รักเธอจริงที่ทุ่มเท ให้ทุกสิ่งไม่เคยเรียกร้องอะไรเลยเหลือใจฉัน เศษเสี้ยวความสำคัญที่พอจะได้แค่ได้รับรู้ฉันยังมีความหมายไม่ใช่แค่ตัวสำรองที่รอให้เธอหันมาเหลือใจฉัน ไหม ในฐานะของคนที่รักเธอจริง
คืนแรกเราก็เห็นบรรยากาศแล้วนะครับจอ สิบแปด เมตรครึ่งนะครับกับเจริญการช่างภาพยนตร์มีการมีงานก็ติดต่อไปทางทางเพจเจริญการช่างภาพยนตร์นะครับหนังของศรีสะเกษนะครับผมขอบคุณที่รับชมนะครับพบกันในคลิปต่อไปนะครับ
ภูมิปัญญาวิถีชาวบ้าน
สวัสดีครับ
พาท่านดูหนังกลางแปลง งานบุญงานผ้าป่าพี่น้องน้าอาลุงป้าคงชอบ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม สุขใจทุกยามครับผมนิคมออนทัวร์